กรณีที่เราลั่นไกออกไปแล้วเนี่ยคือเราผิดกฎหมายแล้วนะครับ กฎหมายบอกว่าเมื่อท่านนำปืนออกมาใช้งาน ถ้าอยู่ในบ้านไม่เป็นไร ถ้าท่านนำออกไปนอกบ้าน เกิดการตั้งด่านกวดขัน เจ้าหน้าที่มาค้นเจอปืน ถ้าท่านบังเอิญว่าพกไว้ใกล้ตัวเกินไป หรือไม่ได้แยกชิ้นส่วน เจ้าหน้าที่มีโอกาสตั้งข้อหาพกพาหรือนำพาอาวุธปืน ไปในที่ทางสาธารณะได้ หรือท่านอาจจะนำออกมาป้องกันตัว กรณีที่ท่านยิงป้องกันตัวเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำการยึดปืนของท่านไปหนึ่งกระบอก กระบอกที่ยิงนั่นแหละนะครับ ยึดไปเพื่อตรวจสอบใช้เวลากี่เดือนก็ว่ากันไป กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับ Channel จารย์เดียอีกแล้วนะครับ พบกับผมครูเดียนะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปไว้หลายคลิปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกอาวุธปืน เอาไว้ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินสักหนึ่งกระบอก ถ้ามีได้แค่หนึ่งกระบอก เราจะเลือกเป็นปืนแบบไหน ผมก็ได้เอามาเปรียบเทียบหลายรุ่นนะครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ท่านก็จะมีตัวเลือกภายในใจของท่านอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ขอบอกไปตามตรงว่าแต่ละคนเหมาะกับปืนอะไร ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าแต่ละคนเหมาะกับปืนอะไร สุดท้ายแล้วอยู่ที่ ผู้เลือกใช้งานว่าท่านเหมาะสมกับปืนประเภทไหนชนิดไหน ท่านเอาไปใช้งานในลักษณะไหน ท่านพกหรือไม่ ท่านมีงบประมาณเท่าไหร่ นั่นก็เป็นช้อยว่าสำหรับคนที่ต้องการที่จะครอบครองอาวุธปืนสักหนึ่งกระบอกนะครับ ควรจะเลือกแบบไหนดี ส่วนตัวผมแล้วผมก็เชื่อถืออาวุธปืนอยู่หลายรุ่นนะครับ ส่วนตัวเป็นคนที่ชื่นชอบอาวุธปืนอยู่แล้ว จึงบอกได้เลยว่าทั้งชีวิตผมคงจะไม่ได้มีปืนเพียงกระบอกเดียวอย่างแน่นอน สมมุติถ้าผมจะขออนุญาตซื้อปืนได้เพียงกระบอกเดียวจริงๆ อนาคตถ้าถึงเวลาก็จะได้รับมรดกจากไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือญาติๆที่ส่งต่อมาอยู่ดี เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมแล้วเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะครอบครองปืนเพียงกระบอกเดียว คราวนี้อันนี้คือส่วนตัวผมนะครับ คือผมตั้งเป้าไว้ว่าจะซื้อปืนปีละหนึ่งกระบอกให้ได้ตามต้องการผมได้ทำ list ไว้แล้วนะครับสิบกระบอกแรกเป็นอะไร ถ้าขอได้เกินสิบก็จะไปยี่ห้ออะไรนะครับ ตัวไหน ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่คลิปด้านล่างท่านสามารถไปดูว่า checklist ปืนที่ผมอยากจะมี แต่ละคนก็จะมีความชอบความต้องการไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่ามี กระบอกเดียวก็เพียงพอ มาเข้าประเด็นที่ผมตั้งชื่อคลิปไว้ว่าทำไมเราจึงควรจะมีปืนมากกว่าหนึ่งกระบอก หลักๆก็อ่ะสองกระบอกแล้วกันนะครับทำไมท่านถึงต้องมีปืนสองกระบอกขึ้นไป ประการที่หนึ่งคือท่านควรจะเลือกปืนที่ใช้งานได้แตกต่างกัน ท่านมีปืนแมกกาซีน ท่านอาจจะมีลูกโม่ ท่านมีปืนสั้น ท่านอาจจะมีปืนยาว แยกประเภทการใช้งานกันไว้ เผื่อว่าท่านจำเป็นจะต้องใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง ท่านก็สามารถเลือกใช้ได้ หรือแม้แต่คนที่อยู่ในครอบครัว ถ้าเกิดว่ามีเหตุจริงๆสองหัวย่อมดีกว่าหนึ่งหัวใช่ไหมครับ มีสองย่อมดีกว่าหนึ่งนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ เจ้าหน้าที่หรือแม้แต่ พ่อของผมก็ได้แนะนำมานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าการที่เราจะมีปืนเนี่ยเราควรจะมีอย่างน้อยสองกระบอกเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าท่านจะต้องใช้ปืนจริงๆสมมติว่าท่านจะต้องใช้ปืนจริงๆเช่นท่านอาจจะเอาปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้าในกรณีที่ต้องการยิงขู่หรือยิงลงพื้นกรณีที่เราลั่นไกออกไปแล้วเนี่ยคือเราผิดกฎหมายแล้วนะครับกฎหมายบอกว่าเมื่อท่านนำปืนออกมาใช้งานถ้าอยู่ในบ้านไม่เป็นไรถ้าท่านนำออกไปนอกบ้านเกิดการตั้งด่านกวดขันเจ้าหน้าที่มาค้นเจอปืนถ้าท่านบังเอิญว่าพกไว้ใกล้ตัวเกินไปหรือไม่ได้แยกชิ้นส่วนเจ้าหน้าที่มีโอกาสตั้งข้อหาพกพาหรือนำพาอาวุธปืน ไปในที่ทางสาธารณะได้หรือท่านอาจจะนำออกมาป้องกันตัวกรณีที่ท่านยิงป้องกันตัวเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำการยึดปืนของท่านไปหนึ่งกระบอกกระบอกที่ยิงนั่นแหละนะครับยึดไปเพื่อตรวจสอบใช้เวลากี่เดือนก็ว่ากันไป ปืนนั้นจะไม่ได้อยู่กับท่านเลยนะครับปืนนั้นจะไปอยู่ที่เจ้าหน้าที่ขั้นต่ำๆก็หนึ่งเดือนแหละการที่เราซื้อปืนมาเพื่อที่จะใช้นะครับเราก็ต้องการที่จะให้มันอยู่กับเราตลอดเวลาใช่ไหมเผื่อมีเหตุมีอะไรที่ต้องใช้เราก็ต้องการที่จะให้มันอยู่ใกล้ตัวเราตลอดเวลาหรืออยู่ที่บ้านของเราตลอดเวลาเมื่อท่านเกิดการนำออกมาใช้แล้วปุ๊บ ปืนเนี่ยก็จะถูกเจ้าหน้าที่ยึดไปเป็นเวลาไม่น้อยกว่าสามสิบวันนะ เท่าที่ผมดู หรือบางคนก็หลายเดือนนะครับแสดงว่าเมื่อท่านถูกยึดปืนไปแล้วท่านไม่มีปืนใช้งานถ้าท่านมีปืนสองกระบอกท่านจะมีอีกอันนึงไว้เพื่อความอุ่นใจนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์ของการมีมากกว่าหนึ่งกระบอกจะมีประโยชน์กับท่านสูงมาก ยังไงถ้าท่านใช้ปืนเนี่ยอย่างน้อยท่านต้องถูกยึดไปตรวจสอบแน่นอนครับท่านต้องถูกยึดไปตรวจสอบแน่นอนเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าหลายท่านถ้าจะครอบครองนะครับต้องมีอย่างน้อยสองกระบอกไว้เพื่อความอุ่นใจสบายใจหรือกรณีอื่นสมมติว่าปืนหลักมันเกิดติดขัดเราสามารถหยิบออกมาใช้งานได้ มันมีประโยชน์กว่ามีกระบอกเดียวเยอะนะครับ ถ้า คนในบ้านเข้าใจ ท่านก็จัดเลยถ้านายทะเบียนเข้าใจท่านก็จัดเลยบางพื้นที่ให้แค่กระบอกเดียวนะครับ นี่ท่านต้องคุยให้ได้นะครับ แนะนำสำหรับส่วนตัวผมแล้วท่านต้องมีมากกว่าหนึ่งกระบอกนะครับท่านต้องมีมากกว่าหนึ่งกระบอกและต้องเป็นกระบอกที่ประโยชน์การใช้งานเป้าหมายการใช้งานแตกต่างกันด้วย หรืออาจจะแบบ เหมือนกันหรือใกล้เคียงกันก็ได้นะครับเผื่อเอาไว้เป็นปืนสำรองนั่นเองเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานหลายคนเขาไม่พกทีละหนึ่งกระบอกนะครับเขาจะมีอย่างน้อยสองกระบอก แล้วก็มีอาวุธอย่างอื่นการมีแค่อันเดียวเนี่ยไม่สามารถทำให้เราอุ่นใจได้เพราะฉะนั้น มีไว้อย่างน้อยสองกระบอกนะครับ ส่วนตัวผมนะครับผมได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่า ผมไม่มีทางที่จะมีปืนกระบอกเดียวได้ต่อให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเปรียบเทียบอาวุธปืนว่าเออทำไมถึงซื้อรุ่นนั้นรุ่นนี้เลือกรุ่นนั้นรุ่นนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ต้องซื้อปืนเพิ่มอยู่ดี ผมมีปืนทรงนี้แล้ว ผมก็ต้องอยากได้อีกทรงหนึ่งอีกแบบหนึ่ง เพื่อที่จะเอามาใช้งาน แตกต่างกันต่างวาระกันออกไป นะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่มีข้อคิดเห็นเป็นอื่น ท่านสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ บางท่านอาจจะ ความเห็นไม่ตรงกันกับผม บอกว่ากระบอกเดียวก็เพียงพอ ท่านก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ด้วยความเป็น สุภาพชนนะครับ ด้วยความเป็นสุภาพชน พูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้ครับ ผมเปิดใจรับฟังทุกท่านอยู่แล้ว นะครับ ผมพยายามตอบทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็น้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียว เพราะว่าผมเป็นคนออกสื่อ ผมนำเสนอออกไปแล้ว มันไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้ว นอกจากที่จะลบคลิปนั้นทิ้งไปเลย นะครับ ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยสำหรับการ สื่อสารข้อมูลบางทีก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งทำช่อง YouTube ได้แค่ปีเดียวเองนะครับ เพิ่งมาทำเรื่องของการรีวิวปืนนะครับ การทำคลิปของผมเนี่ยจะเป็นการศึกษามาแล้วก็มาแชร์ต่อ ครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับ การเรียนรู้ที่ที่ดีที่สุด คือการที่ได้ทบทวนโดยการแชร์ต่อให้กับคนอื่น ความรู้นั้นมันจะยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับผม เขียนครับ ถ้าท่านใดสนใจ อยากจะได้เสื้อนะครับ เป็นเสื้อคอลเลกชันของ ของผมเองที่ออกแบบมานะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ตอนนี้ขายดีมากนะครับ ของสินค้าหมด ขายแทบจะไม่ทันเลยทีเดียวนะครับ ส่งสินค้าแทบจะไม่ทันเลย บางคนมาสั่งได้ pre-order หลายวันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็เดี๋ยวกดสั่งที่ลิงก์ Shopee หรือทักมาที่แฟนเพจของผมนะครับ มีเสื้อหลายแบบหลายตัวเลยทีเดียว นะครับ เป็นการสนับสนุนช่องของผมอีกช่องทางหนึ่งท่านได้เสื้อสวยๆไปใส่ ส่วนผมก็ได้มีงบประมาณมาพัฒนาช่องต่อๆไปนะครับโอเคนะครับ อดทนต่อความเจ็บใจยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืนสำหรับวันนี้ Channel จารย์เดียร์ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ